สร้างสินค้าแบบมีตัวเลือกใน Woocommerce ทำอย่างไร พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในบทเรียนนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้างสินค้าอีกแบบหนึ่งใน Woocommerce ครับ นั่นก็คือสินค้าแบบมีตัวเลือกนั่นเองครับ ซึ่งสินค้าแบบมีตัวเลือกก็จะทำให้ลูกค้าของเราสามารถเลือกสีเลือกขนาด แล้วก็เลือกไซส์ต่างๆ ได้ใน Woocommerce นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีวิดีโอใหม่ๆ ในซีรีส์ทำเว็บขายของออนไลน์ฟรีออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ ตอนนี้ครับไปดูวิธีการสร้างสินค้าแบบมีตัวเลือกในซีรีส์สอน Woocommerce ฟรีกันได้เลยครับ จากบทเรียนที่แล้วครับ ที่เราทำความเข้าใจในเรื่องของสินค้า สี่ ประเภทใน Woocommerce ไปแล้วนะครับ ก็จะมีสินค้าประเภทหนึ่งครับ ซึ่งเป็นสินค้าแบบมีตัวเลือกที่จะให้ลูกค้าของเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าลูกค้าจะเอาสีอะไร จะเอาไซส์อะไร หรือจะเอาโมเดลแบบไหน เราสร้างตัวเลือกได้เองได้เลยครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเลือก แล้วใน episode นี้นะครับ หรือว่าในบทเรียนนี้ครับ ก็จะเป็นบทเรียนเฉพาะสำหรับการสร้างสินค้าแบบมีตัวเลือกโดยตรงเลย เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะครับ ผมเลยแยกเป็นบทเรียนออกมา ลองมาดูกันได้เลยครับ ถ้าเราจะสร้างสินค้าแบบมีตัวเลือกครับ เราก็ต้องไปที่ Product นะครับผม แล้วก็ All Product ตรงนี้ เราคลิกลงไปเลยครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองสร้าง Variable Product หรือว่าสินค้าแบบมีตัวเลือกขึ้นมาครับ ให้เราไปคลิกที่ Add New หนึ่งทีตรงนี้ เราคลิกได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเป็นเสื้อแล้วกันนะครับผม เสื้อยืดแบบนี้หลากสีนะครับ แล้วก็พิมพ์คำอธิบายให้มัน หลังจากพิมพ์คำอธิบายไว้แล้วนะครับ ลงมาดูด้านล่างนะครับ เราก็จะเลือกตรงนี้เลย Product Data เราจะต้องเลือกก่อน ดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังเป็น Simple Product ก็จะมี Regular Price Sale Price แล้วก็แท็บ General อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะครับ เราเลือกตรงนี้เป็น Variable Product ตรงนี้นะครับ เราคลิกลงไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะหายไปละ แต่มันจะมีแท็บใหม่ขึ้นมาแทนที่เรียกว่า Variation นั่นเองครับ ซึ่ง Variation ตรงนี้นะครับ จะได้มาจากการที่เราไปสร้าง Attribute ขึ้นมาก่อนครับ ตัว Attribute เนี่ยผมเคยสร้างให้ดูแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ซึ่ง Attribute ของเราเวลาเราสร้างนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะสามารถสร้างได้ทั้ง Attribute เฉพาะ Product หรือว่าคุณสมบัติเฉพาะ Product ครับ หรือเราจะไปสร้างมาก่อนก็ได้ แล้วมันจะมีให้เลือกตรงนี้ครับ การสร้างมาก่อนเราจะไปสร้างที่ Attribute ตัวนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้สอนเอาไว้ในบทเรียนที่แล้วครับ ลองไปทบทวนดูได้นะครับ ถ้าใครยังสร้าง Attribute ไม่เป็น แต่ตอนนี้ครับ เราก็จะทดลองดูครับ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะเพิ่มคุณสมบัติที่เรียกว่า Color ขึ้นไป ให้ลูกค้าเลือกนะครับผม แล้วก็กดเลือก Color แล้วกด Add ได้เลย ตรงนี้เขาก็จะสร้างเป็นมีกี่สีให้ลูกค้าเลือก เราก็ต้องมาใส่ตรงนี้ครับ ทีนี้ครับ การที่จะให้ลูกค้าเลือกได้ เราต้องมาติ๊กตัวเลือกนี้ครับ บางทีเราสร้างคุณสมบัติก็จริง แต่ว่าคุณสมบัติตรงนั้นอาจจะเอาแค่เอาไว้โชว์นะครับผม ลูกค้าเลือกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ลูกค้าเลือกได้ เราต้องติ๊กที่นี่ครับ use for variable เราติ๊กหนึ่งที แล้วเราก็เลือกเลยว่าจะให้ลูกค้าเลือกสีไหนได้บ้าง อย่างเช่น ตัวอย่างผมอาจจะเป็น red อาจจะเป็น yellow อาจจะเป็น green แบบนี้นะครับ เหมือนไฟเขียวไฟแดงเลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรากด save attribute หนึ่งทีครับ ตรงนี้เราคลิกหนึ่งที พอ save แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับที่ variation ตรงนี้อีกแท็บหนึ่ง เราคลิกขึ้นมาที่แถบ variation นะครับ ตอนนี้มันยังว่างๆอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง variation อะไรเลย วิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้าง variation เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าจะให้ลูกค้าเลือก สาม สีใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ได้ครับ มันจะบอกว่า create variation from all attribute หมายถึงสร้างตัวแปรสำหรับทั้ง สาม สีเลย เดี๋ยวเราลองสร้างดูนะครับ เราคลิก หนึ่ง ที แล้วเรากด go เสร็จแล้วเราก็บอกว่าโอเค แบบนี้ครับ เราคลิก หนึ่ง ทีครับ เรียบร้อยครับ เรากดโอเคไป หนึ่ง ที ตอนนี้นะครับ เราก็สร้างได้แล้วครับ variation red yellow green ตัวนี้เราสามารถเรียงลำดับได้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะเรียงลำดับ เราเอาเมาส์มาวางบริเวณนี้ครับ บริเวณที่มีขีดสามขีด ให้เมาส์ของเราเป็นแฉกอย่างนี้ แล้วเราก็คลิกแล้วก็ลาก เห็นไหมครับ อ่า red yellow green แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นอกจากการเรียงลำดับแล้วเนี่ย เรายังสามารถคลิกตัวหัวลูกศรตรงนี้ได้อีกด้วย เราคลิกลงมานะครับ เราสามารถที่จะใส่รายละเอียดของแต่ละสีได้ครับ อย่างเช่น อ่า สีแดงเราใส่รูปภาพก่อน คลิกที่นี่เพื่อใส่รูปภาพ เราคลิกไปก่อน เอาสีแดงมา เสื้อสีแดงนะครับ เราอาจจะบอกว่ารหัสสินค้าคือ red shirt อย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เสื้อสีแดง เราจะทำให้เป็นสินค้าดาวน์โหลด เป็น virtual ได้หมดเลยนะครับ ตามพื้นฐานที่เราเรียนมาในบทเรียนที่แล้วครับ และที่สำคัญกว่านั้นครับ ในแต่ละ variation นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ในแต่ละสี เราเซตราคาให้ไม่เหมือนกันได้ครับ อย่างเช่น อ่ะ เสื้อแดงเราจะขายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อย่างนี้นะครับ เราก็จะบอกว่าคุณสมบัติของมันเป็นยังไง สต็อก มีสินค้าอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าจัดส่งโดยการคิดน้ำหนักด้วย เราก็อาจจะใส่น้ำหนักลงไปตรงนี้ เราก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ โทษที อ่า แล้วก็ขนาดเนี่ยผมใส่ไปก่อน สิบ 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 ไปก่อนละกันนะครับผม shipping class อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับ อันนี้เราเสร็จแล้วอันหนึ่ง เราก็กดปิดไป นี่ yellow บ้าง yellow เนี่ยแล้วก็ลูกศรเปิดมา เราก็ใส่รูปเข้าไปครับ เอา yellow มา แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เราก็บอกว่า yellow shirt เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ราคา Yellow Shirt เราอาจจะขายเป็นร้อยเท่าไหร่ดี เก้าสิบ บาท เมื่อกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้อาจจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ต่างกันนิดหน่อยอย่างนี้นะครับ อ่า weight อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ สิบ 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 เวลาเราใส่ข้อมูลลงไปใส่ให้ครบนะครับ อาจจะใส่คำอธิบายด้วยก็ได้ อย่างเช่น อันนี้อาจจะบอกว่าเสื้อสีสดใส เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับ ลองไปที่ green บ้าง green แล้วก็เซตให้เรียบร้อยนะครับ เราคลิก green ปุ๊บ อย่างนี้ อ่า เลือกสีเสร็จแล้ว อาจจะบอกว่า green shirt เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ราคาเข้าไป อ่า green เนี่ยอาจจะเป็น สองร้อยสิบ บาท อย่างนี้นะครับ ให้ราคามันต่างกันนิดนึง เราจะได้เห็นชัดว่ามันแตกต่างกัน นี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนเดิมละกัน นี้เป็น สิบ อ่า โอเคครับ เสร็จแล้วกด Save Change ด้านล่างได้เลย กด Save หนึ่งที ตอนนี้กด Save เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะปิดอัตโนมัติ ทีนี้ครับ เดี๋ยวเราลองกด Publish Product กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมกด Publish ไปเลย เราจะได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับ ผมชอบ edit ตัวนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเวลาเราเอาไปแชร์จะได้ไม่เป็นตัวหนังสือยึกยือ อ่า เราอาจจะบอกว่า shirt mix color อย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วเรากดโอเคไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับเราก็มาเลือก category ให้มันเป็น clothing เป็น t-shirt นะครับผม แล้วก็ตัว product image เราก็ใส่ให้มันด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ที่ variation แล้ว เราก็ต้องใส่ product image เสมอนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เห็นนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราคลิกที่นี่ก่อนละกันปุ๊บ อ่า ใส่ product image ใส่ไปตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ gallery ที่เหลืออีกสองตัวนะครับ ใส่ gallery เราเมื่อกี้เราใส่เหลืองกับเขียวใช่ไหมครับผม เวลาที่เราจะติ๊กให้เป็น gallery หรือเลือกหลายอันทีเดียวนะครับ ถ้าบน Windows เนี่ยเรากด Control ค้างไว้แล้วเราค่อยคลิก ถ้าบน Mac เรากด Command ค้างไว้แล้วเราค่อยคลิก มันก็จะเป็นเครื่องหมายถูก สอง อันพร้อมกัน แล้วกด Add to Gallery ได้เลย เรียบร้อยครับตรงนี้ อ่า แดงเหลืองเขียวโอเคละ เรากดอัปเดตหนึ่งที ทีนี้ครับ เกือบพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราใส่ Short Description กันอีกหน่อยนะครับผม อ่า เราจะบอกว่าเสื้อยืดใส่สบายอย่างนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อย อันนี้เรากดอัปเดตได้เลยหนึ่งที เราคลิกลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าของเรากันครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ช็อปของเรากันดีกว่าครับ เราไปที่ช็อปเลย แล้วเราไปดูซิว่าเชิ้ตของเราอยู่ไหน อ่า เสื้อยืดหลากสี เห็นไหมครับ บางอันเนี่ยจะกลายเป็นหยิบใส่ตะกร้าทันที ถ้าเกิดว่าเราสร้าง product แบบธรรมดา บางอันก็กลายเป็นดูสินค้า ถ้าเกิดว่าเป็น product แบบกรุ๊ป ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Affiliate ไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ ส่วน Variable Product นะครับ หรือสินค้าแบบมีตัวเลือก เขาจะขึ้นให้เราเลือกรูปแบบนั่นเองครับ ทีนี้ครับ เรากดเลือกรูปแบบหนึ่งทีครับ เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี Color ให้เลือกครับ อันนี้เป็น Gallery ธรรมดานะครับ สังเกตนะครับ เวลาที่เราเลือกสีเนี่ย สมมุติเราเลือก Green ปุ๊บ รูปภาพก็จะเปลี่ยนเป็น green ทันทีเลย ราคาเป็น สองร้อยสิบ เห็นไหมครับตรงนี้ แล้วถ้าเราเลือก red เข้าไปครับอย่างนี้ ราคาก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เห็นไหมครับ เราเลือก yellow ราคาก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ และมีคำอธิบายด้วย เพราะเราใส่คำอธิบายเอาไว้นั่นเองครับ ทีนี้ครับ ตัวเลือก หนึ่ง ตัวเลือกเนี่ยอาจจะไม่พอสำหรับเรานะครับ เราอาจจะสร้างตัวเลือกเพิ่มได้นะครับ ใน Product ก็ได้หรือว่าใน Global ก็ได้ แล้วนำมาใช้เป็น Attribute นะครับ เดี๋ยวเราลองดู ทีนี้ครับ เรากลับไปที่ Product กันครับ สมมุติว่าครั้งนี้นะครับ เราจะสร้างเองนะครับ Attribute ใหม่นะครับผม เราจะสร้างเองเป็น create product custom attribute ตรงนี้นะครับ เรากด add ลงไปเลย เราเอาจะบอกว่าแขนเสื้อนะครับผม อ่า เราบอกอาจจะพิมพ์เป็น short long นะครับผมแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็อาจจะมีคำว่า short กับ long นะครับ เป็นตัวแปรให้เลือกนะครับผมว่าตัวนี้เราจะให้เลือกเป็นแขนสั้นกับแขนยาว เราก็บอกว่า use for variation ด้วย แล้วเรากด save attribute หนึ่งทีครับ ทีนี้ครับ เราก็สามารถไปที่ variation ได้แล้ว แต่ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพอเรามี variation เดิมใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาเลือกตัวที่สองด้วยว่าเสื้อสีแดงแขนอะไร ตอนนี้เราแขนแขนสั้นอยู่ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะมีให้เลือกแต่สีแดงแขนสั้น เหลืองแขนสั้น แล้วก็เขียวแขนสั้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเพิ่มไปนะครับ เราก็สามารถที่จะ delete all variation ได้ก็คือลบได้เลย แล้วก็กดให้มันสร้างใหม่ แต่ว่าสิ่งที่เราใส่ราคาไว้ หรือว่ารูปภาพเอาไว้มันก็จะหายไปหมดเลย แต่อันนี้ผมไม่เอาครับ เราจะเป็น add variation แทน เป็นแบบ manual นะครับ เดี๋ยวเราคลิกหนึ่งทีครับ อ่า ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะ add เป็นตัวสักอันหนึ่งนะครับผม เป็น green ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น long นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพมาหนึ่งอัน ตัวนี้เนี่ย green เนี่ยผมไม่มี long นะครับผม อ่า มี blue ดีกว่า blue long นะ โอเค แต่ว่าเราไม่ได้เลือกสีมาไม่เป็นไร เราเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับ แล้วก็กด set variation อันนี้แทนเป็น green ไปก่อนนะครับผม อาจจะบอกว่า long green shirt อย่างนี้นะครับผม อ่า โอเค แต่มันสีเทาไปก่อนนะ ไม่เป็นไร เพราะว่ารูปภาพไม่มี โอเค ทีนี้ long green เนี่ยเราจะขายสัก สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็น้ำหนักเราก็ใส่ไปเหมือนเดิม แล้วก็ สิบ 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 เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับเราก็บอกว่าเสื้อแขนยาว สีเขียว อ่า มองให้มันเป็นสีเขียวก่อน เวลาที่เราขับรถตามหลังหรือว่านั่งรถตามหลังเนี่ยอาจจะเคยเห็นครับคำว่ารถคันนี้สีเขียวแบบนี้ครับผมใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับ เราไม่มีรูปภาพนั่นเอง อ่า โอเค ตอนนี้เรามีให้เลือกแล้ว เราจะมีให้เลือกสีเขียวสองแบบ คือสีเขียวแบบแขนยาวกับแขนสั้น ที่เหลือเนี่ยจะเป็นแขนสั้นหมด ดูซิว่าถ้าเราสร้างแค่นี้จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเรากดอัปเดตทีหนึ่งครับ อัปเดตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมขอกด refresh หนึ่งทีครับ ตรงนี้เราคลิกหนึ่งที พอ refresh แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมี color ให้เลือก short long ให้เลือกนะครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่าเราเลือก red ก่อนจะเกิดอะไรขึ้น red เนี่ยจะมี short อย่างเดียวให้เลือกเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกอ่ะสมมุติเราล้างค่าให้หมดก่อน เราไปเลือก long นะครับ มันก็จะมีแค่สีเขียวให้เลือก เห็นไหมครับ มันสลับกันไปมาได้เวลาเลือกไม่จำเป็นต้องเลือกอันไหนก่อนหลังอ่ะเดี๋ยวเราลองเลือก green ดูนะครับ green เราก็จะมี short กับ long พอเราเลือก short ก็จะเป็น สองร้อยสิบ เราเลือก long ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ อันนี้แหละครับก็คือการสร้าง Product Variable แบบหลายชั้นครับ ก็คือเราสามารถสร้างได้หลายตัวเลือกเลยใน หนึ่ง สินค้าครับ นอกจากนั้นนะครับ การตกแต่งตัวเลือกเนี่ยเรายังสามารถทำได้อีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนในวิดีโอนี้เลย แต่เราต้องไปติดตั้งปลั๊กอินตัวหนึ่งกันก่อนครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งปลั๊กอินตัวหนึ่งเพิ่มครับ ให้เราไปที่นี่ครับ เราไปที่ปลั๊กอินครับ แล้วก็ add new ได้เลยตรงนี้ เราคลิกลงไปหนึ่งที พอเราคลิกมาแล้วนะครับ ให้เราค้นหาตรงนี้ครับว่า variable นะครับผม swatch อย่างนี้นะครับ ที่แปลว่าจานสีนะครับ พอเราค้นหาปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะเจอปลั๊กอินตัวนั้นนะครับ variable swatch ก็คือตัวนี้นั่นเองที่ผมจะใช้งาน มีคนใช้งานหลักแสนคน อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรากด install now ได้เลย แล้วคลิกหนึ่งทีครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดใช้งานโดยการกด activate ตรงนี้ด้วยนะครับ เรากดลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นการตั้งค่าต่างๆ อ่า เรามาเริ่มจาก Simple ก่อนนะครับผม Simple เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกแบบนี้ครับ Enable Tooltip Enable Default Style Sheet อันนี้เราติ๊กไปโอเคอยู่แล้ว ส่วนอันนี้ครับที่เราต้องเลือกคือเราจะให้มันแสดงเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมดี อ่า ลองลองเป็นวงกลมดูแล้วกัน แล้วก็กด Save หนึ่งทีครับ เดี๋ยวเราแสดงเป็นวงกลมนะ แล้วก็กด Advanced หนึ่งที Advanced เนี่ยก็จะมีออปชันที่เรียกว่า Clear on Reselect หมายความว่าถ้าเราจิ้มแล้วจิ้มอีก จะให้มันเคลียร์ไหมนะครับ หรือจะให้มันไม่เคลียร์ ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวด้านล่างนะครับที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าอันไหนไม่มีให้เลือกเนี่ยจะให้ทำอะไร จะให้หายไปหรือว่าเบลอเอาไว้ หรือว่า blur without cross อย่างนี้ ผมเลือกเป็น blur with cross แล้วกัน เราก็จะได้เห็นนะครับ แล้วก็ขนาดของตัว swatch นะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขนาดของ font size เมื่อเราใช้ตัว swatch นี้เป็นแบบตัวหนังสือนั่นเอง โดยเฉพาะไซส์ของเสื้อนะครับ ก็ใช้เป็นตัวหนังสือได้อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตรง performance เนี่ย เราสามารถเลือก สอง ตัวนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับ พยายามเลือกไว้ก่อน เรากด save change หนึ่งที เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับเราก็พร้อมใช้งานแล้ว แล้วมันใช้งานยังไง เดี๋ยวเราดูนะครับ เราไปที่ product แล้วก็ all product ก่อนครับ ตรงนี้ เราคลิกหนึ่งทีครับ เวลาใช้งานครั้งแรกนะครับ หลายคนจะงงมากเลยสำหรับปลั๊กอินนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน เราคลิก edit เข้าไปในสินค้าสักหนึ่งตัว edit ลงไปเลย พอเรา edit มาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า swatch setting อยู่ตรงนี้ พอเราคลิกเข้าไป เอ๊ะทำไมตั้งค่าอะไรไม่ได้เลย หรือว่าต้องอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Pro นะ อันนี้ก็คือเทคนิคของเขาครับ เขาต้องการให้เราอัปเกรดเวอร์ชัน Pro ก็เลยมาแปะอยู่ตรงนี้ครับ เวลาที่จะใช้ variable swatch นะครับ เวอร์ชันฟรี เทคนิคอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องไปใช้ที่ global attribute เท่านั้นนะครับผม เราไม่สามารถมาใช้ที่ product ได้โดยตรง เราต้องไปที่นี่ครับ product แล้วก็ attribute ตรงนี้ก่อนนะครับผม เราคลิกหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ เราต้องการใช้กับตัวไหนครับ อย่างเช่น เราใช้กับ color ใช่ไหม เราก็กด edit หนึ่งทีที่ color ก่อน แล้วเราก็ต้องบอกเจ้า swatch ว่า color เนี่ยเป็นแบบไหน โดยการเลือก type ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ type เรา select ก่อน เราเลือกเป็น color นะครับ ถ้าเลือกเป็น button เนี่ย มันสามารถที่จะเป็นปุ่มนะครับผม ก็คือเป็นตัวหนังสือได้นะครับ แล้วก็ image เนี่ยก็คือรูปภาพ เราสามารถใส่รูปภาพเข้าไปได้ ในแต่ละสีแต่ละ variation นั่นเองอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูทั้ง สอง แบบนะครับ เราเลือกเป็น color ก่อน แล้วเรากดอัปเดตหนึ่งที พออัปเดตแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราต้องไปทำการปรับแต่งแต่ละสีครับ ให้มันมีสีต่างๆกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูครับ เรา back to attribute กันครับ ตรงนี้เราคลิกหนึ่งที แล้วให้เราไป configure term ครับ ตรงนี้ เราคลิกหนึ่งทีครับ เดี๋ยวขอทำสามสีก่อนแล้วกันนะครับ green red yellow นะครับ เดี๋ยวเราคลิกที่ green แล้วก็ edit ก่อนหนึ่งที เราคลิกหนึ่งทีครับ เราเลือกสีตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ มันจะมีตัวเลือกสีมาให้เลือก เราก็เลือก green มา อ่า green เข้มหน่อย กด select color หนึ่งที เสร็จละ กดอัปเดต เสร็จเรียบร้อย back to color attribute ต่อ เราไปเลือก red ครับ ตรงนี้เรากด edit หนึ่งทีอ่า ตรงนี้ yellow นะครับ โทษที yellow เราเลือกสีเหลืองมา แล้วเราก็กดอัปเดตต่อ เรียบร้อยนะครับ เรากด back to color attribute เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราเลือก red มากด edit หนึ่งที จากนั้นนะครับ เราก็เลือกเป็น select color เป็น red มาอ่าโอเค เอาเข้มหน่อย กดอัปเดตหนึ่งที เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวมันจะอัตโนมัติเลยในหน้าจอของเรา มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ตัว color ตรงนี้เนี่ย ตัวเลือกมันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ swatch นะครับ ดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเรากด refresh หนึ่งทีครับ เห็นไหมครับ ตัว color กลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ มีให้เลือกเลย แต่ว่าไอ้เจ้า short long เนี่ย มันไม่มีให้เลือกนะครับผม เพราะว่าตัว short long เนี่ย มันเป็นค่าที่เราตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวอร์ชัน Pro นั่นเอง ถ้าอยากจะเอา short long ให้มันตั้งค่าได้ ต้องไปสร้างเป็น global attribute ครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันดีกว่า ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้าง attribute ใหม่ที่ชื่อว่า short long นะครับ เดี๋ยวเรากด attribute หนึ่งที แล้วเราก็ไปสร้างใหม่เลยครับ กลายเป็นแขนเสื้อแล้วกันนะครับผมแบบนี้ พิมพ์ภาษาไทยได้เลย แขนเสื้อ short long นะครับ แล้วเราก็กดเลือก type ด้วยนะครับ มันกดเลือกได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย เราเลือกเป็น button ละกันนะครับ แล้วกด add attribute หนึ่งที ตัวนี้นะครับ พอมาละแขนเสื้อเรากด edit หนึ่งทีครับ พอกด edit ปุ๊บ เราก็มาเห็นว่ามันเป็น button อยู่แล้ว อันนี้โอเคละ เรากดอัปเดตไป เสร็จแล้วเรา back to attribute ครับตรงนี้ แล้วเราไป configure term ก่อนนะครับ configure term คือตรงนี้ครับ เราคลิกหนึ่งทีอ่าพอคลิกหนึ่งทีปุ๊บ เราก็เพิ่มไปแขนสั้นนะครับผม slug ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ description อาจจะใส่ลงไปก็ได้อ่าแต่ผมไม่ใส่ละกัน แล้วก็ add new to แขนเสื้อ เอาใหม่นะครับ ตัวนี้บ้างแขนยาวนะครับผม แล้วเราก็เลือก slug นะครับเป็น long กด add new ไปนะครับแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยลองกด edit หนึ่งทีครับ เราคลิกหนึ่งที ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันไม่มีให้เราใส่อะไรแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะใช้คำว่าแขนสั้นกับแขนยาวนะครับ ในการแทนที่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปแก้ Product ของเราก่อน เราไปที่ all product ตรงนี้เราคลิกหนึ่งทีอ่า all product คลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วเราเลือกเสื้อยืดหลากสีครับ เรา edit หนึ่งทีครับ คลิกลงไปเลยอ่า edit แล้วนะครับ เราลงมาตัวที่ attribute นะครับผม เรามี short long เราไม่เอาละ เรากด remove attribute นี้ออก เรากดโอเคออกหนึ่งที จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเข้าไปใหม่ กลายเป็นแขนเสื้อแบบนี้ เรากด add เข้าไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิกมา แขนยาว แขนสั้น กด use for variation นะครับ เรากด save attribute หนึ่งที เรียบร้อยนะครับ แต่ผมคิดว่าวงกลมมันต้องไม่พอแน่ ๆ เลยนะครับ เราไปที่ variation ต่อ แล้วก็เลือกครับ อันนี้เป็นแขนยาว อันนี้เป็นแขนสั้น นี้เป็นแขนยาว อันนี้เป็นแขนสั้นนะครับ โอเคละ เรากด save change หนึ่งที อ่า เดี๋ยวขอแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับผม แขนสั้นนะครับ เป็นแขนสั้นหมด แล้วก็กด save change หนึ่งที แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าหน้าเว็บไซต์ของเราเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากด refresh หนึ่งทีนะครับ เพื่อดูนะครับ แต่ผมคิดว่าวงกลมคงไม่พอ อันนี้เห็นไหมว่าแล้วไม่พอนะครับผม ตัว color นี่เหมือนเดิมนะครับ จะมีให้เลือก สอง อัน ส่วนตัวนี้พอเราเลือกสีแดงปุ๊บ แขนอันนึงจะไม่มีนะครับ วิธีการแก้ไขเจ้าวงกลมตัวนี้นะครับผม ผมแนะนำว่าเราจะใช้วิธีการแก้ไขโดยการใช้เป็น type image แทนนะครับ ถ้าคำพูดมันยาวมากๆนะครับ type image เนี่ยเราอาจจะสร้างเป็น image มา แล้วก็มีตัวอย่างเช่น S กับ L อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอารูปภาพไปแทนที่ดู เดี๋ยวทำให้ดูครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Product แล้วก็ Attribute ตรงนี้ครับ เราคลิกหนึ่งที เราคลิกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แขนเสื้อเหมือนเดิมนะครับ เราคลิก edit ก่อน พอเราคลิก edit ตรงนี้ไป เดี๋ยวเราเลือกเป็นตรงนี้นะครับ เป็น button นะครับผมเอ่อโทษทีเป็น image นะครับ แล้วก็กดอัปเดตหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ เรากลับไปที่ attribute ตรงนี้นะครับ แล้วเราไปแก้แต่ละตัวครับ เราไปที่แขนเสื้อ configure term แบบนี้ อ่า แขนสั้นเนี่ยเราก็เลือกเป็น edit หนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันจะใส่รูปภาพได้ครับตรงนี้ อ่า เห็นไหม แขนสั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม เป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน ส่วนแขนยาวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อ่า เสร็จละ เรียบร้อยแขนสั้น เออ แขนยาว อันนี้แขนยาวนะครับ โทษที แขนสั้นเอาใหม่นะครับ ตรงนี้ แขนสั้นเราใส่เข้าไป แล้วก็กด Upload Add Image นะครับ ตรงนี้ ผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ สีเทาๆอย่างนี้ อ่า กด Use Image หนึ่งที แล้วก็กดอัปเดตครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของแขนสั้นนะครับ ทีนี้พอเราเปลี่ยน type แล้วเนี่ย เราก็ไปดูที่หน้าเว็บไซต์ครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยน swatch แล้วมันหน้าตาเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราทำการเปลี่ยน swatch ตรงนี้เป็น image แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากด refresh หนึ่งทีนะครับผม แล้วเราก็จะเห็นว่ามันยังไม่เปลี่ยนครับ เป็นเพราะอะไร อ่า มันเป็นเพราะอย่างนี้ครับ สาเหตุที่มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราขอกลับไปแก้ไขสินค้านิดหนึ่งนะครับผม มันต้องกลับไปเซฟสินค้ามาก่อนทีหนึ่งนะครับผม โดยเฉพาะเจ้าตัว variation นะครับ อ่า variation เนี่ย เดี๋ยวเรากลับมาเช็คอีกทีนะครับ ตอนนี้โอเคละ แขนสั้นแขนยาวพร้อมละ เดี๋ยวเรากดอัปเดต Product ทีหนึ่ง แล้วเราค่อยไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันครับ ว่าเป็นอย่างไร เมื่อกี้เนี่ยผม edit product เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะ view product กลับไปเหมือนเดิมครับตรงนี้ เราคลิกหนึ่งทีครับ อ่า พอเราคลิกแล้วเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่เราไปเซฟกลับมานะครับ เราก็จะเห็นแล้วเป็นรูปภาพใส่เข้ามาแล้วครับ เราจะเห็นว่าพอเราคลิกที่นี่ก็จะเลือกได้สองอันนะครับผม ราคาก็จะต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกสีแดงนะครับผม มันก็จะถูกขีดค่าไว้อย่างนี้ หรือถ้าเราเลือกสีเขียวอยู่แล้วเลือกอันนี้ค้างไว้ มันก็จะไม่สามารถเลือกสีแดงกับสีเหลืองได้ เห็นไหมครับ อันนี้มันทำให้เรารู้ว่าอันไหนเลือกได้ อันไหนเลือกไม่ได้ แบบง่ายๆเลยครับ แล้วนี่ก็คือวิธีการสร้างสินค้าแบบมีตัวเลือกนั่นเองครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการสร้างสินค้าแบบมีตัวเลือกใน Woocommerce นั้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม แล้วถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งตามไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆในซีรีส์สอน Woocommerce ฟรีออกมา เราก็จะได้รู้ทันที แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในบทเรียนต่อไปครับ สำหรับซีรีส์สอน Woocommerce ฟรี สวัสดีครับ